ค่ะ กลับมาที่ประชาธิปัตย์อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เมื่อกี้นี้หลังจากที่คุณเฉลิมชัยไปร่วมแสดงความยินดีส่งคุณเดชอิศม์เข้าทำงานแล้วเนี่ยนะคะ เมื่อวานคุณเดชอิศม์ขาวทองก็มีโอกาสที่จะตอบคำถามนักข่าวเนาะ เพราะว่าวันเมื่อวันซืนเนี่ยมันก็มีประเด็นที่นิด้าโพลไปสอบถามคนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์นะคะ แล้วก็บอกว่าเอ่อดูแล้วเนี่ยการตัดสินใจของประชาธิปัตย์อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดก็ได้ เพราะว่าดูจากผลโพลแล้วไม่ได้เป็นผลดีกับประชาธิปัตย์สักเท่าไหร่ในการเลือกตั้งในรอบหน้า นักข่าวก็เลยไปถามคุณเดชอิศม์ขาวทองนะคะ ถึงแนวทางในการเรียกศรัทธาให้ประชาธิปัตย์กลับคืนมาว่าจะทำยังไง เพราะว่าผลสำรวจของนิด้าโพลบอกว่าคนใต้ส่วนใหญ่จะไม่เลือกประชาธิปัตย์ เพราะว่าประชาธิปัตย์ตัดสินใจร่วมรัฐบาล คุณเดชอิศม์บอกว่าก่อนที่ประชาธิปัตย์จะตัดสินใจเรื่องร่วมรัฐบาลเนี่ย ผมได้ให้สสแต่ละคนไปทำการบ้านมาแล้วนะ ด้วยการไปสอบถามความเห็นจากแฟนพันธุ์แท้ของพรรคในแต่ละพื้นที่มาอย่างละเอียดเลย แล้วก็เชื่อว่าเกิน
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับการเข้าร่วมรัฐบาล แต่เสียงที่มันดังอยู่ทุกวันเนี่ย คือเสียงของคนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ไม่เคยเลือกประชาธิปัตย์ แล้วคนเหล่านี้แหละออกมาแสดงความเห็นและเสียงดังทำให้คนเนี่ยรังเกียจพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเดช
อืม
เลขาธิการพรรคจะทำยังไงเพื่อที่จะเรียกศรัทธาของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์กลับคืนนะคะ
เอาเป็นว่าก่อนที่จะร่วมรัฐบาลก่อนที่ลงมติ ผมก็ให้สส ทุกคนลงไปทำการบ้านในแต่ละพื้นที่มาอย่างละเอียดนะครับ ถามประชาชนโดยเฉพาะแฟนคลับประชาธิปัตย์แท้ๆนะครับ ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรผมเชื่อว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย แต่ที่เสียงดังมากๆตอนนี้คือคนที่ไม่อยู่ในพรรคแล้ว นะครับและคนที่ไม่เคยเลือกประชาธิปัตย์ ออกมาแสดงความคิดเห็นโน้มน้าวให้ คนมีความรู้สึกว่ารังเกียจประชาธิปัตย์ มันไม่มีสสคนไหนหรอกครับอยากสอบตก เพราะฉะนั้นเขาอยากสอบได้เขาอยากชนะการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาลงมติเขาคิดกันอย่างรอบคอบ ตัวผมเอง นะครับถามประชาชนแต่ให้ถามทุกคนเป็นไปไม่ได้ ถามแกนนำของพรรคในเขตเลือกตั้งผมผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนครับ เพราะว่า เมื่อมีโอกาสที่จะไปแก้ปัญหากับประชาชนได้แล้วเราไม่ใช้โอกาสนั้นผมว่านั่นแหละคือการทรยศประชาชนนะครับ
ท่านครับวันนี้ยังยืนยันไหมว่าคนสงขลายังท่านเคยบอกว่าอยากให้ร่วมรัฐบาลวันนี้ยังเหมือนเดิมไหมครับคนสงขลายังเห็นด้วยกับกับข้อนี้อยู่ไหม
คือผมใช้คำว่าคนสงขลาส่วนมากกันแล้วกันนะครับถ้าใช้คำว่าคนสงขลาเดี๋ยวบางคนที่เขาไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์เขาก็สวนกลับผมมาอีก ผมก็บอกว่าสสก็เกือบทั้งหมดในจังหวัดสงขลาสสสงขลามีเก้าคนครับ ที่มาสนับสนุนพรรคเอ๊ะมาสนับสนุนรัฐบาลมีแปดคนก็สสเกือบทั้งหมดใช่ไหมตอนนั้นครับ แล้วก็ประชาชนในเขตเลือกตั้ง ที่เราไปคุยก็เหตุผมเนี่ยผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็คือยังมั่นใจว่าคนที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อะยังจะเลือกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ใช่ไหมคะ
คือแน่นอนครับเราต้องมามีโอกาสทำงานเราต้องแสดงผลงานให้ประชาชนเห็น ให้เห็นว่าความแตกต่าง พรรคประชาธิปัตย์มาร่วมบริหารประเทศเนี่ยมีผลงานที่แตกต่างให้ได้นะครับมีความโดดเด่นให้ได้ครับผมเชื่อว่าเอางานมาวัดประชาชนก็เข้าใจดี ไม่กังวลเลยครับเพราะว่าเราเรารู้ตัวเองดีกว่าใครนะครับว่าเรา ผิดจรรยาบรรณตรงไหนบ้างนะครับ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผมไม่มี ผิดจริยธรรมเลย นะครับ
บั่นทอนกำลังใจบ้างไหมคะยังไม่ได้ทำงานเลยโดนตรวจสอบ
ไม่มีเลยครับ ยิ่งเพิ่มพลังในการต่อสู้ให้กับพี่น้องประชาชน มากกว่าเดิมอีก
ถ้าในฐานะพรรคร่วมนโยบายของรัฐบาลนะครับตอนนี้มีกระแสว่าจะเอาเรื่องของใต้ดินความผิดกฎหมายขึ้นมาบนดิน นี้มีมีความเห็นยังไงบ้าง
ก็อันนี้ต้องถามพรรคแกนนำนะครับนโยบายหลักๆให้แกนนำเขาว่ามาแล้วก็เรามาดูเหตุดูผล
แต่มันมันไม่
ถ้าสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์เราก็จะสนับสนุน
มันไม่ปรากฏเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ที่เคยให้ไว้กับประชาชนรวมถึงเรื่องการแก้ปัญหาคอร์รัปชันแบบที่ประชาธิปัตย์เคยกล่าวไว้ในใน
แก้แก้ด้วยครับได้พูดคุยกันในในการประชุมครม.นัดแรกแล้วนะครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเราต้องมีประชาธิปัตย์ถอนตัวทันที
แต่ไม่ได้อยู่ในนโยบายเร่งด่วน
ก็อยู่ในภาพรวมของนโยบายครับ
ขอบคุณค่ะ
นโยบายกัญชาที่ทางพรรคภูมิใจไทยพยายามดันนะคะในมุมมองของรัฐมนตรีช่วย
เดี๋ยวต้องไปถามว่าการก่อนครับเรื่องนี้เพราะว่าผมไม่อยากแสดงความคิดเห็นที่ล้ำกว่ารัฐมนตรีว่าการนะครับไปดูไปนั่งหารือกับท่านก่อน
ท่านมองว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ไปได้ถึงสามปีไหมคะเพราะว่ายังไม่ทันเริ่มงานนายกอุ๊งอิ๊งก็ถูกร้องเรียนหลายเรื่องแล้วอะค่ะ
ผมว่าถ้าไม่ทุจริตคอร์รัปชันนะครับ รัฐบาลนี้อยู่ครบเทอมแน่นอนครับ
อืม นะ มั่นใจมากเลยนะครับ หนึ่ง มั่นใจที่ หนึ่ง คือ โอ้โฮ ให้ สส. ไปลงพื้นที่ไปทำการบ้านมาแล้วนะ เนี่ย เชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ
ค่ะ
เอ่อ โอเค ก็นี่ก็เป็นคำอธิบายหลังจาก อันนี้ตอนไปดีลไป ไปเจอกันที่ฮ่องกงเนี่ย ได้ถามลงพื้นที่ก่อนหรือเปล่า? นะ เออ ว่าเราจะไปดีลกับเขา เขา เขาดีไหมเนี่ย สส. ประชาธิปัตย์ไปถามคนในพื้นที่สิ จะไปดีลกับทักษิณดีไหม นะหรือไม่ต้องถามไปดีลก่อนเลย
อาจจะถามมาแล้วก็ได้นะ
ฮะ
เราอาจจะถามมาแล้วก็ได้นะ
เออ เออ
<laughs>
นี่นะ เออ มันก็เห็นนะ เขาเรียกอะไร ความเป็นอนิจจังนะ ของ เอ่อ สรรพสิ่งนะ ประชาธิปัตย์ก็ ก็เป็นสรรพสิ่งหนึ่งใน โลกนี้ นะ มี มีขึ้นมีลง มีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อ่า แหม ประชาธิปัตย์จะ ก็จะมีเรื่องเล่ากันเยอะหน่อยกรณีแบบนี้นะครับ อืม
ค่ะ เอ่อเมื่อกี้ที่ที่ที่ดู
คุณคุณเชามีขวด อืม
อ่ะ เชิญค่ะ
ป่าว่าจะพูดถึงคุณเชาว์มีขวดเขาเสนอแต่เป็นข้อเสนอที่ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกนะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลย
คุณเชาว์บอกว่า
ค่ะ
เอาแบบนี้แล้วกันคุณเฉลิมชัยอะนะ ไปเอาของธรรมนัสโมเดลมา ธรรมนัสโมเดลคือยังไงนะ ก็รวมกลุ่มสสได้ใช่ไหม คุณมีสสเยอะใช่ไหม คุณก็ไปแต่ตัว คุณไปทำอะไรก็ไปทำไป แล้วก็เอาพรรคไว้นะ ให้คนที่เขายังมีความคิด อ่า มีจริตเดิมแบบพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ทำพรรคต่อไปนะ ส่วนคุณ อ่า เฉลิมชัยนะกับพวก ในเมื่ออุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องจริตกับพวกท่านก็ปล่อยมือเสีย แล้วเดินออกจากพรรคแบบร้อยเอกธรรมนัสทุกอย่างจะจบด้วยดีนะครับ ท่านก็ยังมีอำนาจเปิดทางให้คนที่รักพรรคมาฟื้นฟูศรัทธาประชาชนให้พรรคกลับมาเป็นสถาบันการเมืองเป็นที่พึ่งหวังของคนไทยอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้คุณชาวเรียกว่าธรรมนัสโมเดลนะ เป็นโมเดลของคุณธรรมนัส <chuckles>
อืม
โอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เขายึดพรรคได้แล้วเขาจะอยู่จะเดินหนีออกจากพรรคไปทำไมล่ะนะ
ด้วย ด้วย ด้วยตำแหน่งของคุณธรรมนัสกับ กับกรณีคุณเฉลิมชัยคุณเดชอิศม์มันคนละ คนละคนละส่วนด้วยค่ะ
คนละอันนั้นกัน
เพราะว่าคุณธรรมนัสไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ใช่ๆ
แต่คุณเฉลิมชัยกับคุณเดชอิศม์เนี่ยเขาเป็น
เออ
เขาเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว เพราะฉะนั้นจะออกทำไมล่ะใช่ไหม
เออเป็นหัวหน้าเป็นเลขา
เออหัวหน้ากับเลขา
เออ
แต่คุณธรรมนัสเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคยังเป็นลุงป้อมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าหัวหน้าพรรคยังเป็นลุงป้อม แล้วก็ลาขาดจากกันแบบนี้แล้วมองหน้ากันไม่ติดแม้แต่ชื่อยังไม่พูดถึงเนี่ย
เออ
จะอยู่กันให้คาใจทำไม ไปดีกว่านะคะ เนี่ยอยู่คนละสถานะกันนะ เออ